เพื่อนๆครับพี่กบอยู่ที่โป่งน้ำร้อนนะฮะแปลงนี้เป็นแปลงของพี่บุญช่วยนะครับวันนี้ก็ได้มาชมแปลงของพี่บุญช่วยเดี๋ยวสวัสดีครับพี่บุญช่วยครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่เจ้าของสวนอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้อยู่ตรงไหนครับพี่
ตรงนี้อยู่คลองตะคงครับ
ของตะคง
ครับ
อำเภอ
โป่งน้ำร้อน
โป่งน้ำร้อนตำบลอะไรเนี่ย
ตำบลโป่งครับ
โป่งเหมือนกันนะครับ
จังหวัดจันทบุรีครับ
พี่บุญช่วยเนี่ยปลูกทุเรียนมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้3 ปีครับทำที่กว่า
นี่ฮะพาชมเลยนะครับนี่เพื่อนๆเนี่ยทุเรียน3
ครับ
ปีกว่า
ครับ
โอ้ปลูกทั้งหมดกี่ต้นนะฮะ
อันนี้109 ต้น
109 ต้นเนื้อที่กี่ไร่ครับ
อันนี้ประมาณ3 ไร่อะ
3 ไร่แล้วพี่ปลูกระยะห่างเท่าไหร่ครับ
อันนี้6 คูณ 6ครับ
6 คูณ 6อ๋อ6 คูณ 6แล้วก็มีการพนมโคกขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วดินตรงนี้เป็นดินลูกรังหรือว่าดินในที่
ดินในที่ครับ
เรายกขึ้นมา
ครับ ยกขึ้นมา
ครับ
ก็ใช้ยิบซ้ำเลย
ยิบซ้ำแล้วใช้อะไรบ้าง
แล้วก็โดลไม้
โดลไม้ปรับสภาพดิน
ใช่ครับ
แล้วทางใบ
ทางใบก็ ชุดหลังก็ฉีดยาของคุณโรจน์ครับ
ครับอาหารพืชจุลธาตุ
อาหารพืชจุลธาตุ
พ่นมากี่รอบแล้วครับ
2 รอบครับ
2 รอบแล้ว
ครับ
โอ้โห ครับพี่เวลา พ่นครั้งหนึ่งเนี่ยฮะใช้น้ำกี่ถังเนี่ย
อันนี้เกือบ1,000 ลิตรนะทั้งหมดนี่
อ๋อ1,000 ลิตรนะครับ
เกือบพันแหละ
เพื่อนๆครับเนาะมาชมนะฮะนี่ฮะใบ ทุเรียน3 ปี นะฮะ3 ปีเต็มป่ะพี่
ครับ30 กว่า
3 ปีกว่าๆ
ประมาณ 3 ปี
เนี่ย
3 เดือน
โอ้โห มีประสบการณ์ทำสวน
มือใหม่
มือใหม่เลย
ครับ
ทุเรียนนะถ้าพูดถึงทุเรียนแต่พวกลำไยพวกอะไรทำไหมฮะ
ครับพูดถึงทุเรียน ลำไยทำครับ
ทำมาก่อน
ใช่ครับ
ยากไหมทำสวนทุเรียนเนี่ย
ถ้ารู้จักทำก็ไม่ยากนะ
ครับอย่างของพี่ผมเห็นใบสวยมากเลยคุมแมลงยังไงครับพี่
ก็ผมใส่ยิบซ้ำไปก็มันก็ กันแมลงได้อะ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> โอ้โหต้นนะอวบแล้วก็แต่งกิ่ง
ครับ
แล้วพี่ก็แต่งกิ่งสวยมากเลยฮะ
ครับ
นี่เพื่อนๆดูจริงๆนะจริงๆเลยนะฮะให้เพื่อนชมนะดูพี่เขาแต่งฮะ นี่นะเป๊ะมากนะครับเพื่อนๆเนี่ยดูเลยนะเป๊ะมากๆเลย นะแล้วก็ เรียกว่าต้นก็อวบสมบูรณ์สวยมากนะครับแล้วก็บรรยากาศตรงนี้เป็นที่แบบเนินนะครับ วันนี้ก็มาจะค่ำแล้วครับเดี๋ยวพาพี่บุญช่วยพาชมพื้นที่หน่อยครับ
ครับ
ตอนนี้ทำอะไรบ้างครับพี่ ปลูกเนี่ยพี่ใช้ต้นพันธุ์ไซส์ขนาดไหนครับ
ไซส์80 บาท
80 บาทต้นเล็กนิดเดียว
<laughs> ครับ
โอ้เลี้ยงค่อยๆเลี้ยงมา
ค่อยๆเลี้ยงขึ้นมา
แล้วตอนปลูกตอนแรกเนี่ย คือ
ป
ใช้อะไร
ลูกที่แรกก็ มันมีร่มยางใช่ไหมผมเพิ่งโค่นยางออกอ่ะมันมียางอยู่ในกลางเนี่ย
อ๋ อยางเหรอ
ต้นยาง
อ๋อตอนแรกก็ยังมียางอยู่
ใช่ พอปลูกได้ปีหนึ่งผมก็โค่นยางออก
คนยางออก
ครับ
ก็เลยโล่งเลย
ใช่ครับ
นะครับทุเรียนก็เลยได้แดดได้อะไรเต็มที่
ใช่ ถ้าผมปลูกโล่งๆอ่ะโตกว่านี้อีก
อ๋อ
มันอยู่ในร่มยางปีนึงอ่ะ
อ๋ออยู่ในร่มยางปีหนึ่งนะครับแถวนี้เขาปลูกลำไยกันเยอะไหมครับพี่
ครับ ลำไยทั้งหมดเลยทุเรียนน้อย
อ๋อ
ครับ
เขาปลูกทุเรียนน้อยใช่ไหมฮะอ๋อส่วนใหญ่เขาเป็นลำไยส่วนใหญ่
ครับ ลำไย ช่วงนี้ก็กำลังจะโค่นลำไย
แต่ว่าพี่ขยับมาก่อน3 ปีนะ
ใช่ใช่ผมขยับก่อน
โอ้ทำไมถึงตัดสินใจขยับเป็นทุเรียนนะครับพี่
เออผมมองดูแล้วลำไยมันเรื่องมากอ่ะ
อืม
เวลาเก็บก็เก็บไม่ดี
ครับ อืม
เวลาเก็บไปก็เอาแต่ลูกใหญ่ๆไปอ่ะ
เออเงื่อน
ทิ้งลูกเล็ก
ไขเยอะนะของเราแต่คัดของเราทิ้งหมดเลย
ใช่ ใช่ ก็เลย เอาทุเรียนดีกว่า
โอ้ เนี่ยถือว่าสวยสวยมากๆแล้วพี่ปลูกเนี่ยพี่ปลูกเลือกต้นแบบเขาเรียกว่ากิ่งกระโดงหรือกิ่งข้างครับ
อันนี้กิ่งกระโดงครับ
กิ่งกระโดงหมดเลย
ครับ
อ๋อนี่นะเป็นกิ่งกระโดง
แต่แปลงโน้นที่ปลูกไว้ทีหลังกิ่งข้าง
อ๋ออันนี้กิ่งกระโดงเนี่ยไซส์แบบนี้ทรงแบบนี้นะฮะนี่ต้นเนี้ยต้นส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะครับแล้วกิ่งข้างล่ะต่างกันเยอะไหมกิ่งข้าง
ครับ กิ่งกระโดง กิ่งข้างทางโน้นครับ กิ่งข้างจะโตดีกว่า
โตดีกว่า
อันนั้นยังไม่ถึง2 ปีเลยนะ
อันนี้กิ่งกระโดงเนี่ย3 ปี
มันอยู่ในร่มยางด้วยปีหนึ่งอันเนี้ย
เออ
อันนั้นโล่งๆเลยมันโตดีกว่า
ครับ อ๋อกิ่งข้างโตดีกว่า
กิ่งข้าง ครับ
เนี่ยผมให้ดูนิดนึงนะ นะฮะนะทางนี้เป็นกิ่งข้างกิ่งข้าง2 ปีเท่าไหร่ครับ
มา2 ปี2 เดือน3 เดือนนี่แหละ
อ๋อ
นั่นนะ
ครับครับเนาะ
ปลูกทีหลัง
พี่พาชมหน่อยครับแล้วน้ำอะครับน้ำพอไหมฮะของพี่
น้ำบ่อผมดูจากคลองมาด้วยครับ
อ๋อ
ขุดบ่อไว้ตรงนู้น
ครับอืม ตอนนี้อย่างที่เห็นใบดีอะไรต่างๆเนี่ยพวกเพลี้ยพวกอะไรเยอะไหมฮะพวกแมลงพวก
ก็
หนอน
ไม่เท่าไหร่นะ
ไม่เท่าไหร่
ครับ
อ๋อ
ก็ ยิบซ้ำก็ช่วยได้เยอะนะ
ครับ เยอะ
ครับ
อืม แล้วมาเห็นแนวทางที่คุณโนดแนะนำอะไรต่างๆนะมันโอเคไหมฮะพี่ดูแล้ว
ใช่ใช่ใช่ โอเคโอเคครับ
อืมแล้วทำแนว
ก็ดูแนวทางของคุณโรจน์มาตลอด
นั้นเลย ครับ
แต่ผมทำแต่ผมยังแต่ก่อนยังไม่ได้ใช้อาหารพืชไง
ครับครับ
ก็ดูแนวทางคุณโรจน์ก็ใช้โดลไม้กับยิบซ้ำไปก่อน
ครับครับ
ตอนหลังมาก็
อืม โหใบ
โทรหา
ครับ
พี่กบ
ครับโอ้โหดูใบ
<laughs>
นะอันนี้คือทุเรียนแบบ กำลัง เขาเรียกว่า สวยมากๆนะฮะอายุ3 ปีนะฮะ3 ปีแล้วก็เมื่อก่อนก็มีต้นยางนะฮะ โอ้มีการปลูกนี้ด้วยนะฮะ
กระท่อม
แล้วเดี๋ยวฝั่งนี้ขอดูฝั่งนี้บ้างนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาชม
<laughs> ครับ
พี่ปลูกฝั่งนี้เป็นต้นคู่ฮะ
ต้นคู่ครับ
อ๋อ ทำไมถึงปลูกต้นคู่ล่ะครับพี่
ต้น เขาว่ากันลมได้ครับ
กันลมได้
มันไม่โค่น
คือไม่ให้มันโค่นให้มันนั่นกันอยู่
ใช่ครับ
อ๋อช่วยกัน
ช่วยกัน
อันนี้คือต้นเป็นกิ่งข้างเหรอฮะ
กิ่งข้างครับ
อ๋อนี่กิ่งข้างนะเพื่อนๆครับนี่กิ่งข้างนะครับแล้วพี่เขาปลูกต้นคู่นะครับโอ้สูงเนี่ยประมาณ3 เมตรแล้วครับ ดูแลยากไหมฮะการปลูกทุเรียน
ถ้าใหม่ๆยากอยู่ครับแต่แท้รู้หลักการแนวทางของคุณโรจน์อ่ะ
ครับ
มันจะไม่ยาก
ไม่ยาก การให้น้ำของพี่ปัจจุบันตอนนี้ไซส์นี้นะครับ อายุขนาดนี้พี่ให้น้ำยังไงฮะ
3 วันให้ทีหนึ่ง
โอ้3 วันให้ทีครั้งละกี่นาทีครับ
ครับ ครั้งละ25หรือ30 นาทีครับ
25 ถึง 30 นาทีอ๋อคือเราไม่ต้องใช้น้ำมากเลยนะพูดถึง3
ครับ ใช่ครับ
วันครั้งหนึ่งเนี่ย
ใช่
โอ้หน้านี้นะฮะตอนนี้เดือนมกราปลายเดือนมกราแล้วกำลังจะถึงกุมภาแล้วฮะมันแรงมากลม
แรง ครับ ลม
ของพี่เจอลมไหมฮะที่ผ่านมา
โอ้โหดูใบดิ หลุดมาเลยเพิ่งจะรัด้ออกมา <laughs> หลุดมาเลยลมแรง
โอ โอ้ โอ้โหนี่ใบเจอปะทะใบเจอลม เนี่ยฮะฝั่งนี้ปลูกต้นคู่นะครับ
ต้นคู่
ส่วนฝั่งนู้นนะครับเป็นต้นเดียวนะครับ
ต้นเดียว
ให้ดูนะเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาค่อนข้างจะเกือบค่ำแล้วครับก็เลย นะมาทำคลิปอาจจะมืดไปนิดหนึ่งเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะมาชม
ครับ
แปลงของพี่ บุญช่วยนะครับพี่บุญช่วยอยู่ที่ตรงไหนนะหมู่
มาช่วย คลองตะคงหมู่หนึ่งครับ
ของตะพงหมู่หนึ่งนะฮะก็วันนี้
หมู่หนึ่งโป่งน้ำร้อนนะครับ
โอ้โป่งน้ำร้อนก็เริ่มมี ทุเรียนแล้วครับเพื่อนๆจริงๆแล้วเขาก็คือเจ้าลำไยเนาะโซนนี้
ครับ
สวยสวยสวยครับก็ขอบคุณพี่บุญช่วยมากๆเลยฮะในคลิปนี้สั้นๆนะเพราะว่า
ครับ ครับ <laughs>
แสงมันไม่พอ
ครับ
ก็ขอบคุณครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปเดี๋ยวมีโอกาสมาเยี่ยมชมแปลงนี้อีกนะฮะขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีคร
ครับ ครับ ครับครับ สวัสดีคัรับ
บ